ดูดวงชาวราศีกันย์ งูเขียวตามไม่หยุดดวงนี้ดวงแข็งอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาบุญกุศลวาสนาโดนจัดหนักจัดเต็มนะครับผมใครมาทำลูกข้าเอ็งเจอดี งูเขาตามคอยช่วยแต่ว่าดวงของท่านแข็งพอไม่ต้องให้ใครช่วยเหลือ ด้วยบุญกุศลวาสนาชาวราศีกันย์ตกตำแหน่งจิตใจอ่อนโยนปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกปัญหาต่างๆที่เข้ามาต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคท่านได้มองการไกลถึงอนาคตท่านได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาแบบนี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย จะบังเกิดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะผมโชคชะตาของท่านควรที่ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มให้เป็น นับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังจะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย งูเขียวคอยตามติดนะผมดวงนี้แข็งก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือยังไงครับ มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา ครับ The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ช่วงชะตาช่วงนี้ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้เพราะฉะนั้นดวงชะตาต่อสู้กันน่าดูเหลือเกิน เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะว่าตัวท่านเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ จะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาพระราชาส่งมอบถ้วยทอง ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยน ดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา ครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค การการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด อยู่ให้เป็นครับดวงแบบนี้ครับอยู่ให้เป็น นะผมมันออกเดินทางหาความรู้ ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้จบจอมหงวนนะครับจบจอมหงวนนะครับผมจบจอมยุทธยุทธจักร จัดหนักจัดเต็ม ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าท่านจะได้ผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี การที่ท่านจะแต่งงานกับใครบางคนจงคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบและถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทางให้ โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะไปทางซ้ายดีหรือไปทางขวาดี ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า สองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบตกตำแหน่งเอ็มเพส ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์นะครับดวงแบบนี้อย่าไปกลัวนะครับ นะครับใครมายุ่งกับลูกข้าเดี๋ยวเองเจอดีงูเขียวคอยตามไม่หยุด ครับดวงนี้ดวงแข็งอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านก็ลองแข็งดู ครับลองดูดวงตัวเองว่าแข็งจริงหรือเปล่า ครับแต่บอกได้เลยชาวราศีกันย์เป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ปีศาจหมู่มารยังต้องศิโรราบ ดวงแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผม ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับผมสนับสนุนทางช่องทางช่องได้เลยนะครับ ครับผมให้ค่าครูทางช่องได้ นะครับผมรับฟังต่อกันยาวๆ
ราศีกันย์ในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวโดยมีทั้งโอกาสและความท้าทายรออยู่ชาวกันย์จะได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ต้องใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวกันย์จะพบกับความท้าทายใหม่ๆ ในที่ทำงาน อาจมีโครงการสำคัญหรืองานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถ และพัฒนาทักษะของคุณ ควรเตรียมพร้อมรับมือกับงานที่มีความซับซ้อนมากขึ้น อาจต้องทำงานร่วมกับทีมใหม่ หรือแผนกอื่นๆในองค์กร โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามีสูง ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน การเงินของชาวกันในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายและการลงทุน รายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากผลงานที่ดีในช่วงที่ผ่านมา อาจมีโอกาสได้รับโบนัส หรือผลตอบแทนพิเศษ ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การลงทุนควรทำด้วยความระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการออมหรือการลงทุนเพื่อเกษียณ ด้านการเรียน สำหรับชาวกันที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทเป็นพิเศษ อาจมีการสอบหรือโครงการสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จ ควรจัดสรรเวลาในการทบทวนบทเรียนและทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอ การทำงานกลุ่มจะมีความสำคัญ ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีม อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ หรือโครงการที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ การขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ยอดค้าขาย สำหรับชาวกันที่ประกอบอาชีพขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย ยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรเน้นการบริการลูกค้าและการสร้างความประทับใจเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมและดึงดูดลูกค้าใหม่ อาจมีโอกาสในการขยายตลาดหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ ควรระมัดระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าและการควบคุมต้นทุน การทำการตลาดออนไลน์จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวกันในเดือนนี้ได้แก่ สาม เจ็ด สิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบหก โดยเลขเหล่านี้อาจนำมาซึ่งโชคลาภหรือโอกาสดีๆในด้านต่างๆ ควรสังเกตเลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นเลขห้องเลขที่นั่งหรือเลขทะเบียนรถ อาจนำเลขเหล่านี้มาใช้ในการตัดสินใจเลือกวันสำคัญ หรือเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ควรยึดติดกับเลขนำโชคมากเกินไปและควรใช้วิจารณญาณประกอบการตัดสินใจเสมอ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวกันในเดือนนี้ควรระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบ ช่วงต้นเดือนเหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นหรือทริปธุรกิจ ควรตรวจสอบยานพาหนะและอุปกรณ์การเดินทางให้พร้อมก่อนออกเดินทาง การเดินทางไกลหรือต่างประเทศควรวางแผนล่วงหน้า และเตรียมตัวให้พร้อม ระมัดระวังเรื่องการจราจรและสภาพอากาศที่อาจแปรปรวน อาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อเข้าร่วมสัมมนาหรือฝึกอบรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง สรุป เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกันย์ โดยมีทั้งโอกาสในการพัฒนาตนเอง และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจ และการจัดการกับความเครียด การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน จะเป็นสิ่งสำคัญ ควรหาเวลาพักผ่อน และดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างราบรื่น ท้ายที่สุดการมองโลกในแง่บวกและการเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาชาวกันไปสู่ความสำเร็จ ในเดือนนี้ขอให้ใช้ความละเอียดรอบคอบและความสามารถในการวิเคราะห์ที่เป็นจุดเด่นของราศีกันในการตัดสินใจและแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกันที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบ ในหลายๆด้านแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอย่าเพิ่งกังวลหรือคิดมากไปเองนี่อาจเป็นเพียงช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวเพื่อจัดการกับความเครียดหรือปัญหาส่วนตัวใช้ความเข้าใจและความอดทนของคุณในการรับมือกับสถานการณ์นี้การให้พื้นที่และเวลาแก่คู่ของคุณจะช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน ในช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ หากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจที่สะสมมานี่คือโอกาสที่ดีในการพูดคุย และแก้ไขปัญหาร่วมกันความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาแห่งความโรแมนติก และการฟื้นฟูความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกใกล้ชิดกับคู่ของคุณมากขึ้นและมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกันการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไปซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่ชาวราศีกันมักมีแม้ว่าคุณอาจมีเจตนาดีในการช่วยให้คู่ของคุณปรับปรุงตัวแต่การวิจารณ์มากเกินไปอาจสร้างความรู้สึกในแง่ลบได้พยายามแสดงความชื่นชม และให้กำลังใจแทนการวิจารณ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ และอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีความหมายความมีเสน่ห์ และความฉลาดของคุณจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้าง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ ความระมัดระวังและการคิดวิเคราะห์อย่างละเอียดของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกก่อไม่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ การใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจความต้องการของตัวเอง จะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพในอนาคต ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปิดใจ และสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน หรือมีค่านิยมที่สอดคล้องกับคุณอาจเป็นการพบกันผ่านงานสังคม กิจกรรมอาสาสมัคร หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ความสามารถในการสื่อสาร และการวิเคราะห์ของคุณจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจแรกที่ดี ในช่วงปลายเดือนหากคุณได้พบกับใครสักคนที่น่าสนใจนี่อาจเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการก้าวไปข้างหน้า และเริ่มต้นความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งขึ้นอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความคาดหวังสูงเกินไปการค่อยๆเรียนรู้ และทำความรู้จักกันอย่างช้าๆจะช่วยสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต สำหรับชาวราศีกันย์ที่ยังไม่พบคนที่ใช่ไม่ต้องรู้สึกกดดันเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นลองทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกันการขยายวงสังคม จะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่อาจกลายเป็นคนพิเศษ ในอนาคต ข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกันย์ ทั้งที่มีคู่และโสดคือการไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากเกินไปแม้ว่าการมีมาตรฐานสูงจะเป็นสิ่งดีแต่การคาดหวังความสมบูรณ์แบบอาจทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆในความสัมพันธ์ได้พยายามเปิดใจและยอมรับว่าทุกคนมีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง โดยสรุปเดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีกันย์ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการใช้ความละเอียดรอบคอบความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีจะช่วยยอให้คุณสร้างหรือรักษาความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพได้เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆและอย่าลืมที่จะให้เวลากับตัวเองด้วยความสมดุลระหว่างการให้และการรับในความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความสุขและความพึงพอใจในระยะยาว